Cold Steel Anytime Anywhere นะครับ อุปกรณ์ในรีวิวนี้สนับสนุนโดยร้าน Comeback 999 นะครับ Comeback 999 นะครับผม บางทีก็เป็นร้าน 109 Camp นะครับ น่าจะเป็นเครือเดียวกันมั้งนะครับ อันนี้เขาก็เป็นผู้สนับสนุนให้มีรีวิวนี้ขึ้นมาขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ นี่คือมีดพับรุ่น SR1 Lite นะครับ SR1 Lite ก็เป็นตัวที่เล็กกว่า SR1 เฉยๆ เพราะ Lite เนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่วัสดุไม่ได้หรูหรือแพงเท่ากับ SR1 ทั่วๆไป ขนาดก็น่าจะเล็กลงนะครับ Lite ก็คือแบบเบาเนาะ ใบ 4 นิ้วนะครับ ความยาวกลางแล้วอยู่ที่ 938 นิ้วนะครับ แล้วก็เหล็กเป็น 8CR 14 MOV นะครับ เป็น Stainless Steel จีนนะ ผลิตก็น่าจะในไต้หวันอะไรอย่างนี้มั้ง 6.9 กรัมคือน้ำหนักนะครับ ความหนาใบ 4.8 มิล แล้วก็ด้าม 5/3/8 นะครับ Griv-Ex ก็คือเป็น Glass Filled Nylon ชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นเวอร์ชันทันโตะนะครับ แล้วก็ผมเคยรีวิว SR1 Lite ไปแล้วนะครับ SR1 SR1 Lite เคยรีวิวไปแล้วแหละนานแล้วนะครับ ก็ลองไปดูใน playlist Cold Steel ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นรหัส ตัวนี้ชื่อรหัสคือ 62 kilos นะครับ 1 Alpha SR1 Lite Tanto Point นะครับ ใบทันโตะนั่นเองเนาะก็ทันโตะก็เป็นใบที่หลาย ๆ คนชื่นชอบอยู่นะครับ แล้วก็มีดรุ่นนี้เองเขาก็มีเวอร์ชันที่เป็นใบ spear point หรือว่า clip point ไม่รู้นะครับด้วยนะ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะไม่รีวิวรวดเดียวเพราะว่าบางคนเขาอยากดูรีวิวแยกนะครับ จะได้เจาะลึกลงไปในกล่องก็มีซองกันกระแทกมาและมีตัวมีดมานะครับ จะเห็นว่าเป็นมีดพับที่ตัวโตมากๆเลยนะ ใหญ่อยู่นะเนี่ยเห็นไหม โตเลยนะครับ ยาวเลยเราลองมาชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วดูดีไซน์กันนะครับตัว SR1 เนี่ยจริงๆ ผมก็เหมือนจะเคยรีวิวไปแล้วนะ ตัวนั้นเป็น aus10 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนราคาแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกทีหนึ่งน้ำหนัก 194 กรัมนะครับ จัดว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่ามีดก็ตัวโตนะครับ ดูดิ อยู่ในมือผมนี่กำอยู่ในมือ ถือว่าเต็มมือเลยนะครับ ใหญ่มาก ขนาดความยาวขนาดพับตะกี้สเปคผมอ่านไปแล้วเนาะ ประมาณ 4 นิ้วกว่าๆเกือบจะ 5 นิ้ว โทษที ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับ จริงๆไม่ถึงนะเนาะ แต่เกือบจะ 5 นิ้วครึ่งอะนะ ถ้าเป็นเซนคือ 13.9 เซนติเมตรนะครับ มีดกางได้วิธีเดียวคือการดัน stud นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายมือซึ่งผมถนัดซ้ายก็ดันด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เมื่อกางออกมาแล้วมีดจะเพิ่มความยาวออกมาเยอะเลยแน่นอนเพราะมันเป็นมีดพับอะเนาะ ความยาวอยู่ที่ 24 เซนติเมตรนะครับ หรือประมาณ 8 เศษ 3ส่วน 8 นิ้ว ไม่ใช่8 4 9 นิ้วกว่าเลยนะ เกือบ 9 นิ้วครึ่งไง เห็นไหม เกือบ 9.5 9.4 นิ้วแหละมั้งนะครับ24 เซนยาวมาก ใบในสเปคบอก 4 นิ้วนะครับ ลองวัดดู ชนกาดเลยใบคือเกือบ 4 นิ้วนะครับ 10 เซนก็ถือว่ายาวนะ แล้วน้ำหนักขนาดนี้นะครับ ตัวของใบในเล่มนี้จะเป็นทรงทันโตะนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสันเขามีความหนามากเลยนะ ถ้าลองวัดคร่าวๆนะครับ ด้วยเครื่องวัดดิจิตอลก็จะเห็นว่าหนาถึง 4.7 4.8 มิลลิเมตรเลยนะ หนามากนะครับ ใบทรงทันโตะเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือ คมเขาจะมี 2 จังหวะ คือช่วงด้านหน้าและช่วงด้านล่างนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Japanese Tanto เนาะมีความโค้งเล็กน้อย ที่ belly นะครับ จะผสมอเมริกันทันโตะนิดหน่อย ส่วนด้านหน้าจะเป็น flat grind เช่นเดียวกันกับส่วนคมตัดหลักนะครับทำให้เนื้อโลหะเหลือเยอะ แล้วก็สันมีดหนามากเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณโคนไปจนถึงปลายก็ยังหนาอยู่ทำให้มีประสิทธิภาพในการแทงทะลวงนะครับความทนทานเยอะมาก ส่วนวัสดุใบเป็น stainless steel grade นะครับที่ทาง Cold Steel ใช้ 8CR 14 MOV นะครับ เป็น stainless steel มีคาร์บอนสูงถึง 0.7 ถึง 0.8%นะครับ ไม่ถึง 8%นะ0จุดนะครับ ไม่ถึง 1%แต่ก็ถือว่าคาร์บอนเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีโครเมียม ไม่น้อยกว่า 14%นะครับ เป็นโลโก้ SR1 Lite โลโก้ใหญ่ๆนะกลัวไม่รู้เลยไง นี่นะครับ 8CR นะ 8CR 14 MOV Made in ไต้หวันโดย Cold Steel และเล่มนี้เป็นมีดแท้นะครับ มี stud ฝัง cross อยู่ 2 ฝั่งเลย ใช้มือซ้ายเปิดก็ได้ มือขวาก็ได้นะครับ สะดวกเลย ส่วนด้านหน้าจะมี finger choil เล็กๆนะครับ สามารถจะจับในลักษณะนี้ได้ แต่จะใกล้คมมากเลยต้องระวังนิดนึงนะ ในการใช้งานละเอียดละเอียด บริเวณด้ามเนี่ยจะมีการ์ดอยู่ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ด้านล่างด้ามค่อนข้างตรง พร้อมกับ finger choil ด้านท้ายนะสำหรับการจับ ออกแรง choke นะครับ ป้องกันมันไถลหลุดมือเวลาใช้งาน รวมถึงการจับ reverse ก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าท้ายทำเหลี่ยมมานะครับ เกาะได้ดี พื้นที่การ grip ก็ค่อนข้างเยอะ เป็นมีด tactical แบบพับได้ที่ค่อนข้าง ดูจะเป็นความภาคภูมิใจของ Cold Steel ตัวหนึ่งด้วย เพราะว่าตัวมีดเองเนี่ยเขามีความถึกบึกบึนมากเลยนะครับ วัสดุด้ามผลิตด้วย Griv-Ex นะครับ ซึ่งทางทฤษฎีแล้วมันคือไนลอนเสริมใยแก้วนั่นเองเนาะนะครับ Glass Filled Nylon FRN GFN อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกแต่ว่าทาง Cold Steel เรียกว่า Griv-Ex นะครับ นี่นะ Griv-Ex GRIV นะครับขีด EX Griv-Ex ตัวโครงสร้างภายในจะเป็น เหมือนเป็น stainless steel liner นะครับ สอดอยู่ชั้นหนึ่งก่อนจะถึงตัววัสดุด้าม ซึ่ง SR1 Lite เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาทำสีอื่นออกมาไหมนะครับ สีน้ำตาล สีเขียว สีส้มอะไรเงี้ย แต่ผมเห็นก็เป็นสีดำ ผิวจะเป็นผิวทรงสามเหลี่ยมขรุๆแบบนี้นะครับ สามารถจะจับกันลื่นได้ ติดขี้มือติดโคลนก็ใช้แปรงล้างน้ำปัดออกได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีjimping กันลื่นสำหรับการประคองสันมีด ซึ่งไม่ได้อยู่บนตัวใบนะครับ อยู่บนบริเวณด้าม ซึ่งก็ออกแบบได้ดีนะครับ จับแล้วก็อยู่ประมาณนี้เพราะว่าด้ามมีดมันยาวอ่ะเนาะ มันก็จำเป็นจะต้อง ถอยมือมาด้านหลังนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องจับร่นไปด้านหน้ามาก ยกเว้นว่าการ จับถือท่าทางที่ต้องการความกระชับหรือการ control สันใบที่มีประสิทธิภาพเยอะๆนะครับ ก็จำเป็นก็อาจจะต้องขยับใกล้กันกับตัวใบมากขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนด้ามจะเป็นส่วนที่แบนบางเลยทำให้มีดเนี่ยแม้ว่าจะมีด้ามที่ใหญ่แต่จับแล้วไม่รู้สึกว่าด้ามมีดมันอ้วน แล้วก็ล็อกเป็นล็อกแบบ back lock นะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางหลังด้ามเลย แล้วก็ทาง Cold Steel จะออกแบบแล้วก็ผลิตคิดค้นขึ้นมาเรียกว่า Triad Lock นะ TRI-AD นะ Triad Lock ก็คือตัวใบมีดจะไปชนกับ torsion bar ตรงนี้นะครับ ไม่ไปโดนตัว lock bar ทำให้มีความแน่นหนา blade play ไม่มีเลยนะแน่นแล้วก็กระชับนะครับ รวมถึงโอกาสที่จะปลดโดยไม่ตั้งใจแล้วมาหนีบมือก็น้อยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างภายในเนี่ย มีดเล่มนี้ไม่มี liner นะครับ ไม่มี stainless steel liner เลยนะ เป็นเนื้อพลาสติกล้วนๆนะครับ ก็มีความยืดหยุ่นประมาณนึงทำให้น้ำหนักเบาลงด้วยนะ เพราะถ้ามี stainless steel liner นี่น่าจะหนักกว่านี้อีกนะ ก็ฮาร์ดแวร์ก็เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ จับถนัดดี ส่วนคลิป carry option นะครับ ในเล่มนี้ก็จะเป็นแบบ tip up carry นะพกแบบปลายชี้ขึ้น เป็น stainless steel clip ขนาดใหญ่เลย อยู่ด้านข้างถอดย้ายฝั่งได้นะครับ โดยใช้คลิปเดียวกันนะครับ ไม่ต้องแถมคลิปมาแล้วดี อันนี้คือแบบอันเดียวย้ายได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีสกรูเซตให้มาเผื่อๆอีกนะ แบบนะให้สกรูมา 6 ตัวเลยนะครับ 2 ชุดเลย แล้วก็ Spacer Stand Off ก็เป็น Glass Fill Nylon เหมือนกันนะครับ หรือว่า G10 วะ ดูเหมือน G10 มากกว่านะครับ สอดอยู่ตรงกลางการเปิดก็จับมือเดียวเปิดอย่างเงี้ย แน่นเลยนะครับ ปิดก็สะบัดปิดมือเดียวนี้ไม่ได้นะครับ สับต้องระวังเลยนะชั่วผมเคยโดนบาดแล้วนะครับ ไอเหลี่ยมตรงนี้มันคมมากเลยนะ จิกเข้าไปในมือชุลองสับเล่นดูชั่วบาดเลือดออก ก็เป็นมีด tactical ที่ถึกมากนะครับ แม้ว่าเหล็กจะไม่ใช่เหล็กพรีเมียมจัดๆแต่ก็รับไม่ยากทนสนิมดีนะครับ แข็งประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ดูเป็นมีด tactical แนว combat แนวทหารที่ถึกนะครับ จะเป็นมีดยังชีพเอาตัวรอดจากซอมบี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แล้วเหมือนผมเห็นแวบๆใน Mission Impossible ภาคแรกมั้งไม่รู้เป็นรุ่นนี้ไหมนะครับหรือจะเป็น Cold Steel รุ่นอื่นหรือเปล่าที่ตัวละครชองจองเรโนนะครับ ใช้ในปล่องไฟฉากปล่องไฟที่หย่อนอีธานฮันลงไปนะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นนี้หรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็น Cold Steel Dagger หรืออะไรสักตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ Cold Steel SR1 Lite นะครับ Tanto เราเจอกันใหม่episode หน้า ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Cold Steel และ Sharp นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.